นี้เรามาเฉลยธูปแท่งที่สองกันด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเพจนี้นะคะเป็นเพจสัญญาณเสียงจากเพจอาจารย์ชัดอาจารย์เคสวัสดีที่รักจ๋าวันที่สิบหกนี้นะคะอ่าเป็นวันที่เฉลยธูปแท่งที่สองจ้ะนะคะสวัสดีที่รัก คนสวยมาแล้วจ้า ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานิดนึงนะคะที่รักขานะคะ ที่รักจ๋าคนสวยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะเราจะเฉลยธูปแท่งที่สองกันใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงจ้ะนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะนะคะวันนี้เช่นเดิมนะคะกราบขออภัยคุณพี่ไว้ล่วงหน้าเลยนะจ๊ะนะคะทุกคนจะมีสิทธิ์ดูเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะหลังจากจบไลฟ์แล้วเราจะลบคลิปวิดีโอทิ้งวันนี้เรามีโอนเงินทำบุญด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เราไปทำบุญที่วัดนะคะพญาสุเรนมาด้วยนำบุญมาฝากพี่ๆทุกคนค่ะทั้งสิบสองปีนักกษัตริย์เลยนะคะวันนี้ใครเข้ามาพี่จ๋าเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงค่ะแบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะเพื่อเราจะมีโชคหมู่ร่วมกันนะที่รักนะคะเมื่อวานนี้ใครเอวลั่นไปตลาดมาแล้วบ้างคะที่รักจ๋า เอวลั่นไปตลาดกันมาบ้างหรือยังจ๊ะพี่จ๋า เอวลั่นหรือยังเอ่ยเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปตลาดกันมายังคะ <laughs> ได้เอวลั่นไปตลาดมาไหมที่รัก ได้เลขอะไรมากันบ้างนะคะ ได้จับคู่เลขแล้วได้เก้าหนึ่งมาหรือหนึ่งเก้ามาเมื่อวานนะคะได้อะไรมาแน่ <laughs> ไม่แน่ใจนะนะคะมีคนถามว่าอาจารย์แค่เกิดวันที่เท่าไรเกิดวันที่สี่เดือนสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าค่ะนะคะ บอกวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยวันวันเกิดทำบุญไปเท่าไหร่ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทที่บัญชีกลางคำชะโนดจ้ะพี่จ๋าวันนี้เดี๋ยวอาจารย์แค่จะสมทบทุนตัวเองส่วนตัวเพิ่มอีก ห้าพัน บาทค่ะและอาจารย์ชัดอีกเจ็ดอีกอาจารย์ชัดอีก สองพัน บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ารวมแล้วนะคะวันนี้เราจะมีเงินทำบุญอยู่ หกพัน กับ เจ็ดพัน เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ค่ะนะคะงวดนี้เราจะมีเงินทำบุญอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะนะคะนะโอ้โห กลับจากคำชะโนดวันที่สี่หลังจากนี้ก็หลังจากวันที่สี่จนถึงปัจจุบันนี้มีเงินทำบุญอีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะเป็นเงินที่นะคะอาจารย์ชัดพระสวดมนต์ไหว้พระนะคะส่วนหนึ่ง สองพัน บาทนอกนั้นจะเป็นเงินที่ของอาจารย์เคกับเงินที่ปล่อยเซฟสินค้าได้ค่ะพี่จ๋านะคะโอ้ย สามพันแปดสิบ คนแล้ว สามพันห้าร้อย กว่าท่านแล้วค่ะอาจารย์ชัดอ่า Official ไลน์แล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในไลน์แล้วก็เข้ามาพร้อมกัน สี่พัน แล้วนะ ช่วงนี้เพจเหมือนเปิดการมองเห็นดีมากขึ้นนะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะนะเพจจากคนดู สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น คนนะคะเหลือหลัก สองพัน คนมาร่วมสอง สองเดือนแล้วมั้งนะคะนี่เพิ่งทยอยขึ้นมา สี่ห้าพัน คน เจ็ดพัน คน หมื่น คนนะคะนะขอบพระคุณพี่ๆทุกคนที่ร่วมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่จ๋าจ๋า
อ่ะ อาจารย์ขาเราไปชมเลขธูปทบทวนกันดีไหม
อ่าที่รักเอาอย่างนี้ไหมคะเพื่อง่ายและสะดวกนะคะ
อ่า
เดี๋ยวอาจารย์เข้จะลองในเมื่อจะลบคลิปนี้ทิ้งอยู่แล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวจะขออนุญาตลองดู นะคะสักสองตัวและตัวที่สามอาจารย์ตัดมาหาหนูสักแป๊บก่อนเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปปิวแท่งแรกจะเฉลยเลยสองสองเลขแรก
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาทบทวนกันเมื่อคืนใครไม่ได้ดู
ทบทวนนะทบทวนของเมื่อคืนนี้ก่อนนะเผื่อใครที่เข้ามาแล้วเป็นแฟนเพจใหม่ยังไม่ได้เมื่อคืนนี้พี่ๆจะได้ไม่งงว่าพอเวลามาจับเขาเรียกอะไรนะคะจับคู่ไขว้ให้เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะอาจารย์เลขมาจากไสทำไมค่อยได้ธูปแท่งเดียวและทำไมเจ้าถึงมีเลขไขว้จังซี่นะคะอ้าวเดี๋ยวเราจะเฉลยไปพร้อมกันเลยนะคะสินเหรอคะ ของออมสินนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์ขานะคะนะในสูตรเห็นเขาเขาเขาบอกกันมาเห็นเห็นขอบคุณมาเต็มเลยค่ะพี่จ๋านะคะ อ่า สี่ที่เขาเน้นให้คือสี่หนึ่งสี่สองสี่สามจ้ะนะจ๊ะที่รักนะเอาต่อค่ะอันนี้เลขในปฏิทินคำชะโนดนะคะนะคะแบ่งปันกันนะที่รักเดี๋ยวค่อยเอาไปชนกันนะในสูตรในธูปนะคะในสูตรสองตัวกาจันเคที่เสี่ยงเซียมซีอะไรเงี้ยเลขขันน้ำมนต์เงี้ยเดี๋ยวค่อยเอามาชนกันเพราะพอเลขชนกันแล้วจะเหลือไม่เท่าไหร่แนะนำให้แฟนเพจนะคะอย่าอย่าตกใจเอ๊ะมีหลายเลขทำยังไงนับเลขชนค่ะนะชนกันนะเลขชนนะ อ่ะหกค่ะ หกที่เขาว่าเด่นของเขาอ่ะสี่กับหกเนี่ยหกเขาเด่นหกหนึ่ง หกหนึ่ง สองหก สองหก และ สามหก และ สามหกค่ะ ทันไหมพี่ๆทันไหมจ๊ะ อันนี้ อันนี้ค่ะ นะให้พี่ๆแคปหน้าจอก่อนที่อาจารย์เคจะโละหน้าจอนี้ทิ้งนะคะอันนี้เป็นเลขเด่นหน้าจอในตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้หรือตรงนี้นะคะอาจารย์ตรงนี้เนาะตรงนี้นะตรงเนี้ยนะคะเด่นสี่หก
ตรงนี้ค่ะอืม
สี่คือสี่หนึ่งสี่สองและสี่สามนะคะหกคือหกหนึ่งสองหกและสามหก เป็นเลขที่ ทันไหม ทันไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เลขตัด แผ่นยันท้าวเวสใส่กระเป๋าสตังค์หรือกระเป๋าสะพายค่ะที่รักหรือใส่ลิ้นชักแผ่นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัตินะคะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาเป็น เจ้าแห่งทรัพย์สมบัติเนาะแล้วคำว่าเวสสุวรรณเนี่ยอีกในหนึ่งของความหมายก็คือหมายถึงพ่อค้าทำมาค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ปกป้องคุ้มภัยแก้ชงนะคะแล้วบ้านไหนมีเด็กเยอะๆเนี่ยที่แบบเป็นเด็กอ่อนน้อยๆนะคะเยอะๆเนี่ยเขาจะเอาแผ่นยันเนี่ยไปติดหน้าบ้านเพื่อป้องกันพยันตรายจากพูดผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ยตามความเชื่อสมัยก่อนนะคะอ๋อนะคะนะโอ้ย ออกไปแล้วเรามาดูกันว่า
อาจารย์มีแฟนเพจทวงว่าอย่าลืมเลขนอนนะอาจารย์
ได้ค่ะนอนนอนนอนวันนี้นอนงวดนี้จะให้เป็น นะคะนอนวันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ชัดจะพิมพ์ให้ค่ะ นอนวันนี้อาจารย์ชัดจะพิมพ์ให้ค่ะนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโอ้ยโอ้ยนั่นมันหกหรืออะไรนะนั่นมันหกหรืออะไรนะพ่อแม่พี่น้องดูก่อนเด้อดูก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
อาจารย์ขาแต่
อย่าเพิ่งเสื้ออย่าเพิ่งเสื้อ
อาจารย์ขา
ตายังบ่เห็น
ดูดูไปก็เหมือนหกนะ
อ่าดูไปก็เหมือนหก
เนาะ
ใช่คล้ายๆถ้าเขาบอกว่า
แต่ดูไปดูมามันก็ เอ๊ะอะไร
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดอันนี้เราต้องบอกเห็นในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าเพิ่งนะที่รักอย่าเพิ่งตีมันว่าเป็นหกนะคะ ร้อยออกหมดก่อนนะคะ
<laughs>
ร้อยออกหมดก่อนเฮ้ยอาจารย์เก้าหกออกไปแล้วที่หนูให้เก้าหกหกเก้าอะ
ครับ
ออกธกส
อื
อมอมสินสามแปดหนึ่ง
ม ออกธกสเลย
โอ้โห แล้วสองตัวออกหนึ่งสาม
อ้าว
อ๋อพี่ๆเขาเอาชุดสองตัวไม่กลับไปไปซื้อกัน
อ่ะชัดเจนอาจารย์อ่ะชัดเจนในในในไลฟ์สดชัดเจนยัง
ในไลฟ์สดยังค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
คือเลขธูปเลขธูปแท่งนี้นะครับพอดีคนปั๊มเลขเนี่ยเขาน่าจะอ่า
อีกนิดนึง
ปั๊มเอียงไปทางขวานะครับเลยทำให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวเลขเนี่ย
จริงๆแล้วน่าจะเป็นศูนย์นะคะ
มันขาดไปเออ
ถ้าดูจากถ้าดูจากเลขธูปด้วยตาของเราเนี่ยเป็นศูนย์นะคะ
ครับ
นะ
อ่ะห้าศูนย์สุดปัง
ใช่ศูนย์นะคะบอกแม่นหกได้ค่ะนะ
ห้าศูนย์สุดปัง
พี่จ๋าพิมพ์ได้เลยจ้ะห้าศูนย์สุดปัง ห้าศูนย์สุดปังค่ะ เจ็ดห้าสามหกสองหกสามและหกเก้าอะค่ะอาจารย์ ทันไหมอาจารย์ทันหนูไหมให้โชว์โชว์ให้ดูได้เพราะว่าเดี๋ยวจะลบคลิปทิ้งค่ะพี่พี่แคปนะคะ พี่พี่ทันไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ อ่า
แล้วเดี๋ยวจะขึ้นสามตัวสี่
เลขสูตรไม่มีเหรอคะมีจ้ะเลขสูตรมีจ้ะ
สามตัวสี่หางให้นะครับ
สามตัวสี่หางเป็นเลขของสูตรนะคะ นะสามตัวสี่หางเป็นเลขของสูตรค่ะ ที่ที่ซื้อก็จะมีศูนย์สี่ศูนย์สาม นะแล้วก็บางคนเขาก็ยัดอะไรมาให้ด้วยอย่างนี้ก็เอา อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็เอาอะ ก็เอาตลอดส่วนใหญ่จะถูกเลขยัดนี่แหละที่รัก <laughs> อาจารย์แค่ไม่ค่อยอ่าไปไปหาอีกเลขนึงพี่ๆก็หาให้ไม่ได้ก็เขาให้อะไรมาก็เอานะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้นะคะ แป๊บหนึ่งนะที่รักนะ
วันนี้แบบขึ้นให้จุใจเลยนะขึ้นเลขวนจุใจเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลบคลิปทิ้ง
เราจะลบคลิปทิ้งจ้ะพี่จ๋าทันไหมที่รักทันกันไหมจ๊ะ นะคะ ถ้าไม่อยากเอานะคะ ซี เอฟ สินค้าอะไรก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราแถมไปให้ในกล่อง พี่ๆจะได้เลขก่อนค่ะที่เราจะเปิดเผยมันจะไม่เอานะคะพี่ๆจะได้ซื้อทันค่ะนะคะพี่จ๋านะคะ นะถ้ารอก่อนสองวันสุดท้ายก็มีโอกาสที่จะเอานะคะพี่จ๋านะคะกราบขออภัยด้วยจ้ะนะคะทันไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า ยังไม่หมดจ้ะ แบบไม่โกหกนะ
เดี๋ยวเวลาหวยออกเราจะแบบโอ้ยซื้อแล้วนี่ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่เมื่อคืนนี้
อ่า ห้าสามห้าสามซื้อเยอะเหลือเกินแม่คุณเอ้ย ห้าสามห้าสาม สามแปด ก็เลขของอะไรคะอาจารย์
เลขของตัวเอง
เลขหวยของตัวเองสิจ๊ะ นะขึ้นใบสองตัวที่รัก ไปทำบุญที่วัดพญาสุเรน พี่เขาขายสองตัวพี่พี่เขาขาย ไม่เคยไม่เคยเห็นชุดชุดสองใบสองร้อยมาก่อนเลยจริงๆเคยเจอแต่สองใบสองร้อยเท่าไหร่คะอาจารย์ยี่สิบ
ยี่สิบ
สองใบสองร้อยยี่สิบ ที่หน้าวัดพญาสุเรนนะมีด้วยสองใบสองร้อยที่รัก นะงวดก่อนหน้านี้เขามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งที่นั่นอาจารย์แค่ถามว่า ร้านไหนร้านไหนคะร้านไหนคะนะคะ อันนี้สิบสองล้านด้วยค่ะ หายไปได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะไม่ทันเลขธูปได้จากที่รักแป๊บหนึ่งนะคะ ช็อตแผ่นพ่อปู่แม่ย่า แผ่นทองผ้ายันชอช้างมอม้าค่ะมอม้าชอช้างเหรอคะอาจารย์ชอช้างมอม้าเลขหนึ่งจะที่รักชมอ่ะชอช้างมอม้าเลขหนึ่งจะที่รักขานะคะชอช้างมอม้าเลขหนึ่งจะที่รักนะคะ นะหนึ่งแปดหนึ่งแปดนี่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 ดูสุดหล่ออาจารย์เคซื้อหวยมานี่นะคะ สามีนะคะ เวลาถูกคนละครึ่งนะคะใช้สิทธิทะเบียนสมรสจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะนะคะ